Thank you. เรียบร้อยหนึ่งเต็มชู้เต็มปากเต็มปากเต็มคำกระปุกจางทุกตาวีสามพุชมาโดนนะจ้า แล้วฝากท่อต้องมีอืม